เริ่มค่ะ
บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่ชาลีกำลังเล่นเกมคอมพิวเตอร์ทางอินเทอร์เน็ต อย่างสนุกสนาน เขาต้องสะดุ้งตกใจ เมื่ออยู่ๆ ก็มีเด็กชายลึกลับคนหนึ่งปรากฏในหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเขา เด็กชายคนนั้น ผิวคล้ำ ดวงตากลมโต เป็นประกายสดใส ไว้ผมแกละ สองข้าง
นุ่งผ้าหยัก
นุ่งผ้า
รั้ง
หยักรั้ง
อ่ะ
ไม่สวมเสื้อ หน้าตาเหมือนเด็กโบราณที่เคยเห็น
อืม
ในรูปภาพ เด็กชายลึกลับขี่ม้าก้านกล้วยซึ่งเป็นของเล่น เหมือนที่พ่อเคยให้ชาลีเล่นเมื่อตอนเด็กๆ สวัสดีจ้ะชาลี เรามาเป็นเพื่อนกันดีไหม เด็กชายในจอคอมพิวเตอร์กล่าวทักทาย ชาลีสะดุ้งอีกครั้ง จ้องมองเด็กชายในหน้าจอ ตาไม่กระพริบ เธอเป็นใคร มาจากไหน ทำไมถึงรู้ชื่อฉัน
รู้จักชื่อฉัน
รู้จักชื่อฉัน เด็กชายเอ่ยถามอย่างแปลกใจ เรียกฉันว่าผมแกระก็ได้ ฉันเป็นใครไม่สำคัญหรอก ฉันมาจาก โลกวรรณคดี
โลกในวรรณคดี
โลกในวรรณคดี ตอนนี้เธอกำลังอยู่ในเว็บไซต์ ของฉัน
ของฉัน ชื่อ
ชื่อโลกวรรณคดี
โลกวรรณคดี
โลกวรรณคดี
วรรณคดี
วรรณคดี
.com
.com
อันนี้ไม่ต้องอ่านลูกไปนี่เลย
อย่างไรล่ะ เด็กชายลึกลับ พูดฉะฉาน
อืม
และยิ้มให้เป็นกันเอง
อย่างเป็นกันเอง
อย่างเป็นกันเอง แม่บอกว่าอย่าคุยกับคนแปลกหน้า ชาลียังไม่ไว้ใจ
อ่า
เราไม่รู้จักกันมาก่อน ฉันจะเชื่อใจเธอได้อย่างไร
อืม
เด็กชายผมแกะหัวเราะ เธอช่างฉลาดหลักแหลม ช่างเจรจา
อืม
และ
ทันคน
ทันคน ถึงจะเป็นคนแปลกหน้า แต่เราก็เป็นเพื่อนกันได้ไม่ใช่หรือ
อืม
เธอต้องการอะไร ชาลียังระแวง เธอไม่ว่างหรอ กำลังจะเล่นเกม
ฉันไม่ว่างหรอก
ฉันไม่ว่างหรอก
กำลังจะเล่นเกมโอเคครับไปวิ่งเล่นพละได้ครับ
กำลังจะเล่นเกม